ว่ามันจะยกหรือเปล่า โอ้ ผมว่าครับมันยกงั้นแหละครับดินมันเหนียวครับ38ก็ยกนะ2 ครั้งแล้วครับ มาใหม่ฮะรถร่วมครับรถร่วมหจก.สุขสวัสดิ์ นี่ครับ <laughs> เจอกันอีกไม่ได้ฮะจัดตลอดครับ เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้านะครับเช้าๆอย่างนี้นะฮะหลังจากที่ ฝนนะครับฝนแรกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจน่าจะเข้าใจว่าฝนแรกแห่งปีแล้วครับเทลงมาเมื่อวานนะฮะอย่างบ้าคลั่งนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ มาไม่ถึงฮะ เห็นได้ว่าโหผิวๆครับ มีนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะครับ แต่อยู่เขตอำเภอบ้านกรวดนะฮะ โอ้ลมแรงมากเมื่อวานได้ชุ่มฉ่ำปอดนะฮะ หายใจคล่องอยู่เมื่อวาน หายร้อนไป1 วันเดี๋ยวมาดูซีรีส์ประกอบครับ โอ้วันนี้มีรถเยอะฮะ คันนี้เมื่อวานนี่ยกล้อให้เราดูแล้วนะครับ ไปวางยาให้กับ27 27ตามมา ติดลมฮะเมื่อวานสนุกกันอยู่ ก็เป็นช็อตที่น่าประทับใจ นะครับ เป็นธรรมดาฮะรถทำงานดินทำงานพวกนี้ครับอาการติดลมอาการ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นของคู่กันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เอ้าครับนี่สิ่งที่น่าสนใจครับ 2K ครับเมื่อวานฝาท้ายหลุดไปฮะ เอาคันไหนดีครับพี่น้องน่าสนใจหมดแล้วครับ 2K คันนี้24นะ ไม่โบนะฮะ คันนี้ยกล้อได้ดีนะ วันนี้ไม่ยกฮะ เมื่อวานยกเอายกเอา โอ้ สวยไหมครับ ถามทางโชเฟอร์ครับบอกว่าคันนี้เนี่ยใส่มาหลายอย่างเหลือเกิน เป็นรถ ไปเอามาจากอู่นะฮะสภาพแบบนี้แหละครับ ก็บิ้วกันมา พอสมควร เมื่อก่อนวิ่งร่วมงานกับทางทีมกำนันปิ่นนะฮะเห็นได้ว่าข้างหน้านั้นติดหจก.สุขสวัสดิ์ นี่ครับ <laughs> เจอกันอีกไม่ได้ฮะจัดตลอดครับ ของแท้ของแท้ ผมชอบมากเลย เอา เดี๋ยวรอฮะรอ โอ้ ครับมาต่อกันเลยฮะในช็อต ต่อเนื่องเลยครับเมื่อกี้ครับ38นี่จัดสามชาติทักทายเราเอ้า ผมมีจุดที่เล่นแล้วล่ะครับผมว่า ถ้าเกินอีกสัก 2-3 รอบนะฮะ อาจจะมี อยู่นะครับ เห็นไหมฮะดินมันน่วมตรงเมื่อกี้ฮะ HINO 2K ครับ ไม่มั่นใจว่าคันนี้ 2K เหมือนกันกับคันก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะเพราะยังไม่ได้คุยกับทางท่านโชเฟอร์เลย มิตรภาพบ่อดินเกิดขึ้นได้ครับขอแค่เราเปิดน้ำใจไปก่อนนะฮะ ทักทายครับอย่างเดียวนั่นแหละครับทักทาย กล่าวคำว่าสวัสดียกมือทักทายนี่แหละครับก็เป็นน้ำใจในบ่อดินนะฮะ เขาเรียกว่ามิตรภาพเกิดขึ้นได้นะฮะ มาใหม่นะฮะคันนี้มาใหม่ลูกพี่ผมเนี่ย โอ้ หัวมันแน่นครับไม่ลอยไม่ลอย สวยๆคันนี้ เดี๋ยวทักทายท่านโชเฟอร์ก่อน พี่สวัสดีครับ24หรือ26ครับผม26ว่ะโบด้วยเนาะมีโบ มาเที่ยวแรกเลยนะครับนี่ สุดยอดเลย <laughs> ยังไม่ติดนะพี่วันนี้ นี่คือรถร่วมนะฮะร่วมก็คือรถ คันนี้สลับคันนี้นะครับเป็นรถส่วนตัวนะฮะรถของท่านเจ้าของรถเองเลยนะครับ อ้าวครับไปแล้วครับ สองคันนะฮะเข้ามา ครับผมเดี๋ยวมาต่อกันนะฮะในช็อตนี้ครับ เป็นรถร่วมนะฮะ โอ้ดินน่วมครับถอยมาเจอพอดิบพอดีเลยเมื่อกี้ปึ๊บเลย เดี๋ยวมาดูกันจับตากันนะครับ รถปอแก้วครับรถแล่นใน YouTube หลายช่องมากโอ้อันตรายครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องแต่งทางใหม่แล้วฮะต้องย่ำใหม่นะ น่วมสุดๆเลย คันนี้344หรือเปล่ายังไม่ได้ดูเลย <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นะฮะตรงอะไรเนี่ย โอ้ลงไปคัดท้ายฮะ ปากนกแก้วมีปัญหาครับอย่างนี้ โอ้ถ้าตามนี้นี่ซีรีส์ครับ MM2P 380นะฮะ พี่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ38มันปะครับ38ด้วยเนาะท่านเนี่ยโอเคครับยกรอบปะ <laughs> ดินมันเหนียวฮะผมก็เลยถามท่านโชเฟอร์ว่ายกรอบปะ หมายถึงว่ามันจะยกหรือเปล่าโอ้ผมว่าครับมันยกงั้นแหละครับดินมันเหนียวครับ38ก็ยกนะ2 ครั้งแล้วครับ มาใหม่ฮะรถร่วมครับรถร่วม วิ่งงานวันนี้วิ่งสบายหน่อยฝุ่นมันไม่ค่อยมี ฝนหายแล้วครับ โอ้ เอาครับ ไป วันนี้เราจะได้เห็น38อยู่ประมาณราวๆ3ถ้ามาเต็มเนี่ยมันมี3ซีรีส์538อยู่3คันนะครับ วันนี้ครับต้องขย้อนดินหน่อย ให้รูดินให้ พี่เขาหน่อย อีก นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว โอเคโอเค ครับ เรียบร้อยพี่ ครับมี ตัวคัด ฝาท้ายแทนปากนกแก้วนะฮะ โอ้ <laughs> เราได้เห็นการทำงานแบบต่อเนื่องเลยแหละครับ คลิปนี้ครับ อ่ะขอบพระคุณมากฮะสำหรับการติดตามรับชม เจอกันในช็อตหน้านะครับ มีช็อตสนุกๆให้ติดตามกันเยอะแยะเลยครับ สวัสดีครับ